ป๊าดสาวกุก ได้ยินข่าวว่าหมอลำเสียงอีสานเนี่ยที่นำทีมโดยอันอาจารย์เอจักรพัฒน์กับแม่นกน้อยเนี่ย
เสียงอีสาน ใช่ ใช่
เปิดศักราชใหม่ เปิดออดิชั่นศิลปิน่ใหม่
แม น แล้วก็
เออมีเงินรางวัลมากกว่าหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท ป๊าด
ฮะ
เป็นที่ฮือฮาแห่งวงการหมอลำแรงเป็นที่แบบ
อืม
อู้ ตอนนี้ก็คือดัง ดังทั่วประเทศ
อืม
ดังทั่วโลกสำหรับการเข้ามาแบบบริหารเสียงอีสานเนาะของอาจารย์เอเนาะ
ก็อืมของอาจารย์เออ่า
อา
ถือว่าได้รับกระแสได้รับความนิยม
กระแสความนิยมแรง
แล้วก็ถือว่าเขาคิดว่ามาถูกทาง
ใช่
เสียงอีสานมันต้องมาอย่างนี้ มันต้องมาให่ญ่มาเต็ม
แม น
เพราะว่าในยุคเก้าศูนย์ในยุคสมัยก่อนเสียงอีสานเคยเฟื่องฟูจนถึงขีดสุด
แม่น เฟื่องฟูดังมาก
ไม่มีใครในประเทศเนี่ย ในตอนนั้นนะไม่มีใครไม่รู้จักเสียงอีสาน ไปแสดงขึ้นเหนือลงใต้ไปเบิร์ด
อืม ตั้งแต่สมัยฉันอยู่มัธยม ม.
อืม
หนึ่ง สิบสามปี
เนาะเนาะ
ประมาณยี่สิบกว่าปีน่ะ
อืม
เสียงอีสานไปแสดงอยู่อำเภอเขมราฐสาวกุ๊กก็ยังไป
อืม อืม
รู้จักเสียงอีสานแต่กี้มักไปมักเบิ่งตลกปอยฝ้ายยายแหลม
อืม
ยายจื้นยายยง
ยายงอืม
น่ะเห็นบ่ รุ่นเดียวกันเห็นบ่
อืม
ไปเบิ่งแม่นกน้อยลูกแพรไหมไทย
เนาะ อืม แม่น
สมัยแต่กี้ไปเสียงอีสานนี่ โอ้โฮ คนนี่เต็มล้นบ่มีหม้องจอดรถ
อืม
บ่มีแบบหม้องย่างแบบบ่มี
อีหลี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 
ดังแรงดังบูมแรงสมัยแต่กี้ แล้วเราก็รู้จัก
อืม
อ่า คณะหมอลำเสียงอีสานเป็นคณะแรก
ใช่
คณะเดียวสมัยแต่กี้นะของเรานะเออ
อืม แม่น
มักเลย
อืมเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นเป็นกระแสไงแผ่นซีดีบ้านเราพ่อแม่เราก็ซื้อมาไว้อย่างเสียเราก็เลยรู้จัก
แฮ่ง อืม กระแสแรง แม่นแม่นเบิ่ง แม่น แล้วทีนี้สมัยแต่กี้รถขายยา
เออ
รถมาอันนั้นขายอันนั้นนะ นำ นำหมู่บ้านแหมมาฉาย
อืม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 
ที วี ให้เบิ่งแต่สมัยน้อยน้อยนั่น
อืม
แต่ละบ้านมันบ่ได้มี ที วี เบิดเดะเขามาฉาย
แม่นแม่นแม่น
นี่เสียงอีสานมาฉาย
หนัง
มาขาย
เขาเรียกว่าหนังขายยาตะกี้อืมอืม
แม่นนะขายยาเออ บัดนี้พอเสียงอีสานไปแสดงอยู่ในอำเภอบาดนี้ เราก็ฟ้าวไปเบิ่งตั่ว เราเห็นแต่อยู่ในที
อืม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 
วี แหม เออ เราก็ไปฟังเบิ่งจนว่าไปเบิ่งจนว่า
ไปเบิ่ง
แล้วก็รอเบิ่งจนช่วงตลกเนาะ ช่วงตลกมันสิออกมาดึกอยู่เดะเออ
อืมอืม
เราก็เบิ่งจนว่า
แต่ว่าเราว่าในยุคนั้นเสียงอีสานเฮ็ดได้ครบรสไม่ว่าจะเป็นโชว์ตอนเปิดมาถึงตอนตลกมาถึงลำเรื่องต่อกลอนลำเรื่องต่อกลอนก็คือสุดจริง
อือ ครบ แม่น อืม แม่น สมัยนั้นคนก็หลายคือกันหลาย
ๆอืม
อืม
บ่แจ้งบ่กลับหมอลำบ่จบบ่กลับเพราะว่าหยัง
บูมแม่น แม่น
เรายังอินกับในเรื่องที่เขาสื่อในเขานำแสดงให้เราดูอยู่มันกลับบ่ได้เหมือนเรายังเบิ่งหนังบ่จบตอนยังบ่จบเรื่องอะเรากลับบ่ได้จั่งซี้
แม่น แต่กี้อิหยังวะ เออ ลำเรื่องอิหยังวะ
ฮอยปูนแดงฮอยปานดำวงเวียนชีวิตเออ
เออ ๆแม่น ๆปานเดปานเด แม่นอยู่หลายอยู่ เออ
ข้อยเบิ่งเบิดแต่กี้น่ะอืม
หลายหลายเรื่องแรงจำ จำบ่ค่อยได้พี่น้อง
อืม
แต่ว่าหลายเรื่องแรง เราไปเบิ่ง
อืม
นี่ อู๊ย แต่กี้หมอลำเสียงอีสานอยู่ไสไป อำเภอใดก็ไป
อืม
พากันนั่งรถกระบะท้ายรถกระบะสมัยแต่น้อยน้อยเป็นบ่
แม่น อีหลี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 เนาะ อืม
เออ แล้วทีนี้พออาจารย์เอ จักรพัฒน์มา อ่า เป็นผู้บริหารตั้งบริษัท
อือฮึ
ตั้งอะไร ยกเครื่องวงใหม่ เหมือนยกเครื่องวงใหม่เลยแหละในแบบ
อืม อืม
ในเวอร์ชันที่แบบ โอ้โฮ สุดอลังการ
เล่ามักเล่าใส่คำนี้ตัว
ยก อืม
เป็นสิเป็นหมอลำล้ำสมัย
อ่า
ในยุคไฮเทคยุคเนี้ย
นั่นแหละ
อ่า
ก็คือพอเราเห็นเนาะ
อืม
ทางเพจหมอลำสตอรี่เพิ่นก็ได้เอามาลง
อืม
ขออนุญาตเพจหมอลำสตอรี่นะคะ
อืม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 
จะยก อ่า จะตำนานแรกเริ่มแล้วก็คือสติกเกอร์รถสามสิบคัน
อืม
อืม ที่เพิ่นเอาลงน่ะ
สามสิบคันก็คือเป็นยุคของเสียงอีสานสมัยก่อนเลยเวลาเพิ่นไปไสเพิ่นสิแห่ไปเป็นคาราวาน
สามสิบคันเพิ่นสิเปลี่ยน อ่า แม่นเป็นคาราวาน
ป้ายสติกเกอร์ของเสียงอีสานแม่นกน้อยน่ะก็จะแห่มาแห่มาชาวบ้านสิตื่นเต้นปะที่เนี่ย
อืม ตำนานแรก แม่น
ชาวบ้านจะตื่นเต้นว่าหมอลำมาแล้วเสียงอีสานมาแล้วเขาจะเอาตำนานนี้กลับมาเดี๋ยวไปฟังอาจารย์เออยู่อาจารย์เอจะสกรีนสติกเกอร์เนี่ยรถทุกคัน
อืม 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 นี่เด้เพิ่นว่า เตรียมพบใช่ เตรียมพบความอลังการสติกเกอร์รถเสียงอีสานสามสิบคันในตำนาน
อืม สามสิบคันในตำนานอ่า
เอจักรพัฒน์ผู้บริหารเสียงอีสาน
อือฮึ
นี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยยกเครื่องวงใหม่ทั้งหมด
ครับ
ชุดจะเอาเวอร์ ผ้าราคาเท่าไหร่
อืม
ขนกี่พันก้านลิขสิทธิ์มีกี่ค่ายเสนอมาจะเซ็นอนุมัติให้
อือฮึ โอ้โห
ป๊า
ขนลุก
ด
พี่ดอง
เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรงของจริงสำหรับอาจารย์เอจักรพัฒน์ที่เปิดตัวบริหารเสียงอีสานได้เพียงเจ็ดวันได้กลิ่นอายความเจริญ
อืม อืม
ความอลังการ
เออ เออ
คันแบบคละคลุ้งไปทั่วอุดรธานีซึ่งหลังจากที่ก่อตั้งบริษัทเสียงอีสานบ้านห้าห้าจำกัด
อือฮึ อ่า
เรียบร้อยแล้วก็ได้ลงมือบริหารอย่างเต็มรูปแบบโดยสั่งเน้นจัดเต็มไม่อั้น ล่าสุดอาจารย์เอจักรพัฒน์เรียกประชุมทุกฝ่ายทุกทีมสั่งงานเต็มระบบ
อือฮึ
ชุดจะเอาเวอร์ ผ้าราคาเท่าไหร่ ขนกี่พันก้านลิขสิทธิ์ มีกี่ค่ายเสนอมาจะเซ็นอนุมัติให้
อืม
เรียกได้ว่าบริหารแบบใจถึงจริงๆ
อืม
แล้วก็ล่าสุด
สุดยอดนี่ล่าสุดเดี๋ยวมีคลิปอาจารย์เอ
มีคลิปอืม พูดถึง
อ่า
ออดิชั่น
เป็นการออดิชั่นศิลปินหมอลำ
อ่า
ครั้งแรกที่มีเงินรางวัลที่เตรียมไว้ค่อนข้างเยอะนั่นก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับ
หนึ่งล้านบาท
ซึ่งต้องบอกวัตถุประสงค์ของการรับศิลปินใหม่ในครั้งนี้ก่อน ต้องพูดอย่างนี้ว่าหมอลำคณะเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยนะครับในยุค เก้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูแล้วก็เติบโตมากที่สุด ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีศิลปินดังๆค่อนข้างเยอะที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไอ้แพ้ไอ้ไหมนะครับปอยฝ้ายมาลัยพร
อืม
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 ใดๆต่างๆค่อนข้างเยอะมากนะครับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ค่ะ
แต่เราก็ต้องยอมรับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนผ่านมาค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เป็นต้นไปมันจึงเป็นการเริ่มต้นค้นหาดาวดวงใหม่เพื่อมาสืบทอดต่อยอดสืบสานให้กับเสียงอีสานต่อไปเพราะว่าของหมอลำคณะเสียงอีสานต่อไปมันจะไม่ใช่แค่การร้องเพลง
อื ม ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเดียวแต่ต้องสามารถ entertain ด้านอื่นได้ด้วย
อ่า
แล้วก็ต่อยอดด้านอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันครั้งนี้ที่แจ้งไว้ว่าออดิชั่นวันที่ยี่สิบแปดเอ้ยวันที่ยี่สิบเก้ากับวัน
อืม ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ที่สามสิบสองวันแต่จริงๆสองวันแรกเนี่ยเป็นการออดิชั่นเพื่อคัดเลือกนะครับ
ยี่สิบเก้าสามสิบมิถุนายนเหรอ
อ่าฮะ
อืม
แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อ
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ คนที่ได้เข้ารอบทุกคนนะครับ จะได้เข้าบ้าน และ
เซ็นสัญญา
เริ่มถ่ายทำรายการเรียลิตี้
อืม
ซึ่ง production ทีม
เรียลลิตี้กับมา
อ่า
production ที่มา
โอ้โห
ทำรายการให้นั้นจะเป็นทีม production
ระดับประเทศอีก
ที่ทำรายการใหญ่ระดับประเทศ
อืม
อืม
ร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับคุณจะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปิน
อือหือ
แล้วก็มีอะไรหลายอย่างเตรียมไว้เยอะมากทีนี้ซึ่ง
ก็คือคนที่ผ่านออดิชั่นทั้งหมดเนี่ยได้เซ็นสัญญาหมดเลยเหรอ
วันที่สิบแปด เนี้ยจะเป็นการ
อืม ที่เขาเขาเลือก
เปิด รับสมัครออนไลน์ก่อน
อ่า
เราจะมีวิธีการให้สมัครเนี่ยสองแบบ แบบที่หนึ่งคือออนไลน์ ก็จะกันจำนวนหนึ่งสำหรับคนออนไลน์
ครับ
ถ้าคุณกรอกข้อมูลสมัครออนไลน์มาเสร็จเรียบร้อยตามแพลตฟอร์มที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นนั่นหมายความว่าในวันที่ออดิชั่นวันที่ ยี่สิบเก้า ถ้าคุณมา คุณมีรายชื่อในการออดิชั่นแน่นอน แต่ว่าถ้าคนที่ทำกรอกออนไลน์ไม่เป็น หรือว่าไม่ได้ถนัดถนัดเรื่องไอทีอย่างเงี้ยหรือว่าไม่สะดวกหรือว่าตามข่าวไม่ทัน ทุกคนสามารถเข้า walk in มาในหน้างาน แล้วก็มากรอกข้อมูลที่หน้างานได้เลยแต่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การออดิชั่นครั้งนี้เนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดที่เราจะจะรับ
อืม
เรียบร้อย
เข้ามา
อืม
ซึ่งจำนวนเนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
อืม
นั่นหมายความว่าวันออดิชั่นในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ใครมาถึงก่อน หรือลงทะเบียนมาก่อนก็อุ่นใจได้เลย
ก็ได้ก่อน
อืมอืมอืม
แต่ถ้ามาทีหลังก็อาจจะเต็มก่อนก็อาจจะไม่ได้ออดิชั่น
อืม ก็ไม่ทัน อ่
ครับ
นะครับ
า
อ่าโอเคครับอ่า
นี่แหละค่ะพี่น้อง ใครไปก่อนก็
นี่แหละ มีสิทธิ์ก่อน
มีสิทธิ์ก่อน
อุ่นใจก่อน
แมนผู้ใดไปที่หลังบ่ทันนะคะเงินรางวัลนี่โอ้โหหนึ่งล้านบาทเลยนะจ๊ะ
อืม แต่แอบว้าวอยู่นะแอบว้าวตรงที่ว่าเขาจะมีรายการเรียลลิตี้
อ่า
ที่จะได้คนทำถ่ายทำ
ติดตาม
production ระดับประเทศเนี่ยที่เคยขายรายการดังๆระดับประเทศเนี่ย
ระดับประเทศอีก ใช่ใช่
มาถ่ายรายการตรงนี้ตั้งเป็นเรียลลิตี้ก็คือเข้ามาเรียลลิตี้นี่ก็สิคืออ่านอะคาเดมี่ตะกี้ตัวบอยเป็นบอ
ใช่ อ่า อืม
เนาะติดตามชีวิตศิลปินไปเลยอย่างเงี้ยเอ่
ติดตามสิใช
อ
คนนี้ก็ต้องเป็นคนที่เหมือนเวลาเขาประกวดนางงามแหละคนได้อันดับหนึ่งก็ต้องถ่ายถ่ายตลอดลงตลอดมีอัปเดตตลอดคนนี้ก็จะเหมือนกันก็จะตามติดเหมือนตามติดชีวิต
อ่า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  อ๋ออืมอืม อืม อืม อืม
คุณเป็นคนดังแล้วนะคุณได้อันดับหนึ่งแล้วนะเหมือนคุณเป็นนางเอกพระเอกของเสียงอีสานแล้วนะ
อืม อืม อืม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  เราเชื่อว่าเขาเชื่อว่า
เออ อืม
ศิลปินหรือว่าหมอลำหรือว่าคนที่มีความสามารถเนี่ยตอนเนี่ยคืออยากจะมาอยู่เสียงอีสาน
แม่น
ไม่ใช่แค่ว่าเห็นเงินรางวัลเยอะนะแต่ว่าได้กลิ่นความเจริญ
ป๊าด กลิ่นความเจริญ
คือมันขนลุกอ่ะเพราะเข้ามาปฏิปต่อเรื่องเล่าวกันตั้งแต่อาจารย์เอจักรพัฒน์เข้ามาแล้วอ่ะใครมาอยู่เสียงอีสานได้ในตอนเนี้ยถ้าคุณออดิชั่นผ่านเข้ามาได้คุณดังแน่นอนคุณประสบความสำเร็จแน่นอน
กลิ่นความอีหลี ป๊าดบาโจ อืม อืม แมน เชื่อว่าดังแน่เชื่อมืออาจารย์เอเลยบาโจไปหาลองเพลงมวนๆแน่
อือหือ เป็นตลกเลยบอเฮา
เอ้ยก็น่าจะได้อยู่นะ
อืมเนาะเฮาเป็นตลกเพิ่นรับสบตลกเพิ่มบอแต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่า
อืม เดี๋ยวจะ
อ่าปล่อยไฟกับเขามาแล้วพี่อ่าพี่ปล่อยไฟเข้ามาแล้วก็มี
แมน แล้วก็พี่ลูกแพรไหมเห็นลง
ลูกแพรก็น่าจะกลับมาช่วยเนาะใช่ไหมแล้วก็มีพี่ฝนธนสุนทร
จะมาช่วยอยู่เห็นเราลงอยู่ แมน
แล้วก็เห็นว่าจะได้ดึงยายจื้นกลับมาหรือเปล่า
อืมอืม
รอยายยายจื้นรอยายจื้นถ้าได้ยายจื้นกลับมาอะไรก็คือโอ้
ก็ต้อง ครบในเรื่องตลก
มันก็จะมีกลิ่นอายทั้งความเก่าความใหม่มาผสมกัน
ความเก่าแม่น
เราก็จะรู้สึกว่าเราจะหายคิดถึงเสียงอีสานยุคก่อนไปในในระดับหนึ่งมาผสมผสานกับยุคใหม่ที่จะมีศิลปินใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเชื่อว่าเพิ่นผสมผสานกันได้อย่างลงโตแน่นอน
อืม อืม แม่น
เสียงอีสานจะต้องกลับมาพังงาดขึ้นอีกครั้ง
แม่น กลับมา ใช่
อย่างแน่นอน โอ้โห
ใช่ อุ๊ย รอเลยพี่น้อง อุ๊ย ขนลุก
เปิดวงนี่
ขนลุกหม้องเงินรางวัลนี่แหละ
เปิดวงนี่ข่อยสิไปแน่นอนข่อยสิไปเบิ่งว่าสิมาแฮงปานใด
หลายแรง แม่น เพราะว่าจะออดิชันแล้วก็จะ
อืม
อุ๊ย เชื่อว่ามีข่าวทุกมื้อ
อืม
ช่วงนี้ เกี่ยวกับเสียงอีสาน
ฟังฟังแล้วเนี่ยเฮาว่าลงทุนหลายสิบ
อืม
หลายสิบล้าน
เกือบเกือบเป็นร้อยว่าจากยี่ อุ๊ยหลาย
คือ เฉพาะขนนกเนี่ยอะถ้าบอกว่าจะเอากี่พันก้านวะ
อืม แม่น และเรื่องลิขสิทธิ์
ก้านละหลายก้านละเป็นร้อยกว่าได้สาวกู
เรื่องลิขสิทธิ์ด้วย เสนอมาเพลง
อืมลิขสิทธิ์เพลงเพลงไหนดังเพลงไหนเป็นกระแสเพลงไหนเอามาร้อง
แม่นเสนอมาอนุมัติให้เบิด
อนุมัติหมดไม่เกี่ยง
เบิ่งติล่ะอืมเต็มที่
บ่ต้องมาว่าเออสิเอาแต่เพลงบ่มีลิขสิทธิ์อืมลิขสิทธิ์ก็เอามาถ้าอยากร้องอยากฟัง
อืม อันนี้ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุน ทุนหลายสิแหมอนุมัติ
ทุ่มทุนสร้าง
ทุ่มทุนสร้างเออ
เอ่อทุ่มทุนสร้าง
ทุ่มทุนสร้างก็คืออนุมัติหมดทุกอย่างขอให้ผ่านมือคุณเอจักรพัฒน์
ป๊าดเฮาสิว่าเสียงอีสานสิบ่กลับมายืน
ยืนหนึ่งแม่น
หนึ่งติฤดูกาลหน้าสิบ่มายืนหนึ่งเลยติ
แม่น ต้องรอชมค่ะพี่น้องสิเป็นจั่งใดอู้ย
อืมโอ้โฮ
แต่ว่าเราเราเชื่อเลยว่า อลังการมากอลังการสุดๆทุ่มทุนทุกทุกอย่าง
อืม อะ
เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ตั้งแต่ฉากเห็นแล้วบ่เจ้า เอ้า
เห็นเห็นเห็นฉากสีทอง
เออ แต่ฉากก็ยังแบบ
อลังการ
โอ้โฮ เด่นมาแต่ไกลเลยค่ะพี่น้อง
อืมอืม
สมอีหลีอืม
อ่าโอเคครับอ่ะกับฝากศิลปินหรือว่าคนที่มีใจรักในการอยากจะเป็นศิลปินหมอลำนะครับผมเขาเปิดออดิชั่นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ
นี้ใช่ไหม
แม่น
อ่าอย่าลืมนะพี่น้องเลยแล้วก็วันที่
อ่า
สิบแปด เห็นว่าจะมีการให้ลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ด้วยอ่ะก็ไปเช็คที่หน้าทางเพจของหมอลำเสียงอีสานได้เลยนะครับเขาจะมีการเคลื่อนไหวอยู่เนาะโอเคครับผมอ่ะอุ้ยปัง
ออนไลน์ หมอลำเสียงอีสานของแม่นกน้อย ใช่ อืม ปังแรง
ปังแน่นอน
ปังแน่นอนอลังการแน่นอนค่ะพี่น้อง
เออ
รอชม
ไป โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาก่อนครับสวัสดีครับอืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ